สวัสดีชาวตุลย์ค่ะดวงความรักประจำวันที่ 26 ธันวาคมนะคะ คุณได้ราชินีถือดาบกลับหัวส่วนเขานะคะ เป็นไพ่อัศวินถือถ้วยตั้งตรงนะคะ หลาย ๆ คู่เนี่ยอาจจะมีปัญหานะคะถึงขั้น separate ก็คือว่างอนกันแยกกันอยู่นะคะลดสถานะบางคนเลิกกันไปแล้วนะ วันนี้แฟนคุณจะกลับเข้ามานะคะ กลับเข้ามาง้อนะคะ big time เลยนะคะ ก็ง้ออย่างหนักอะนะคะเขาจริงใจนะถือถ้วยมานะคะ แล้วก็เขาก็รุกมากด้วยนะคะ อยากได้คำตอบ ตัวคุณเนี่ยยังเป็นราชินีถือดาบที่กลับหัวเมย์มองว่าคุณยังไม่แน่ใจนะ คุณอาจจะอยากได้เวลาก็ได้หรือว่าอาจจะอยากได้ข้อมูลมากกว่านี้ว่าเขาเนี่ยปรับปรุงตัวเองดีหรือยังนะคะ อะไรที่เป็นข้อพิพาทเก่าๆเนี่ยเขาแก้ไขหรือยังประมาณนี้เนาะจักรวาลบอกว่า look for a sign นะคะ เชื่อลางสังหรณ์นะคะ ที่จักรวาลส่งมาให้ดีกว่า คนทุกคนเนี่ยมีความสามารถในการสื่อสารกับจักรวาล ที่เขาเรียกลางสังหรณ์นั่นแหละนะคะ ก็ทำตามสัญชาตญาณตรงนั้นได้เลยนะ จะตัดสินใจอย่างไรก็ไม่ผิดนะคะ